ทริปวันนี้นะครับ ขอพาทุกคนออกตัวเมืองพะเยากันหน่อย โดยวันนี้นะครับ จะพาทุกคนมารู้จักอีกหนึ่งชุมชน ซึ่งไม่ไกลจากตัวเมืองพะเยา ใครที่มีโอกาสได้มาเที่ยว บอกได้เลยครับว่าชุมชนนี้มีกิจกรรมหลากหลายอย่างให้เราได้ทำ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาท่องเที่ยวชุมชน OTOP Nawatwithi บ้านตุ่นใต้ จังหวัดพะเยา โดยทริปนี้เราจะออกเดินทางจากเชียงรายประมาณ 7 โมงเช้า มาถึงที่นี่ 9 โมง พอมาถึงเราก็แพลนกิจกรรมที่จะเที่ยวกันก่อนเลยครับ โดยที่นี่ก็จะมีรถซาเล้งคู่ใจให้เรา เพราะช่วงที่ผมมาข้าวกำลังออกรวงสวยมากๆ โดยเฉพาะช่วงเช้าหรือก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ทุกคนจะต้องได้มาถ่ายรูปกลางหมู่บ้าน จุดนี้ก็จะเป็นทุ่งนาไกลสุดลูกหูลูกตาเลยครับ ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วครับ อากาศที่นี่ดีมาก ส่วนใครที่อยากมาเที่ยวก็เตรียมแผนไว้ได้เลย หลังจากถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะพาทุกคนไปศูนย์อนุรักษ์ควายไทยของหมู่บ้าน จุดนี้สามารถขับรถเข้ามาได้เลยนะครับ พอมาถึงแค่ผมจับกล้องขึ้นมา น้องๆแต่ละตัวก็วิ่งเข้าหาเลยครับ ที่นี่ก็จะเป็นศูนย์อนุรักษ์ควายไทยของหมู่บ้าน เอาไว้เป็นศูนย์การเรียนรู้ ใครที่มาก็สามารถเก็บหญ้าแถวนี้ให้ได้ และถ่ายรูปกันสักหน่อย ก่อนจะไปจุดต่อไป และที่นี่คือบ้านมะเก่า อยากให้ทุกคนแวะเข้ามากันมากๆ โดยบ้านหลังนี้สร้างตั้งแต่ 2472 ทุกอย่างที่นี่ยังอยู่คงสภาพเดิม โดยเฉพาะของเก่าของหายากที่เราเคยเห็นตั้งแต่เด็กๆ ที่บ้านนี้ยังเก็บรักษาไว้ บอกได้เลยครับ ว่าเห็นแล้วคิดถึงมาก และที่นี่นะครับ ยังเป็นห้องพักโฮมสเตย์ ใครที่เบื่อๆ อยากจะมาสัมผัสชีวิตบ้านๆ อากาศธรรมชาติ พักกับคนในชุมชนก็สามารถเข้ามาได้นะครับ และที่นี่ยังมีอีกหลายจุดให้เราได้พัก ใครที่เหนื่อยๆจากการทำงาน มาเจออะไรเงียบสงบแบบนี้ กลับบ้านไปชาร์จแบตเต็มแน่นอน ก่อนเราจะไปมื้อกลางวัน จะบอกว่าชุมชนที่นี่เน้นการปลูกผักปลอดสารพิษ ทั้งจำหน่ายเป็นอาชีพและปลูกไว้ทานเอง แต่ละบ้านก็จะแบ่งพื้นที่ไว้สำหรับการปลูกผัก โดยมื้อกลางวันนี้เราก็จะเก็บผักต่างๆ จากสวนที่นี่เลย โดยทุกเมนูจะผ่านกรมการพัฒนาชุมชน ดำเนินโครงการพัฒนาเส้นทางชุมชน OTOP Nawatwithi ภายใต้แนวคิดอินท้องถิ่น In นวัตวิถี บอกได้เลยครับว่าทุกเมนูที่นี่ถูกใจแน่นอน พออาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วจะบอกว่าน่ากินมาก ในชุดนี้นะครับ ก็จะมีน้ำพริกอ่อง เมนูนี้ของโปรดเลยครับ ต่อมาก็จะเป็นแกงแคไก่ เป็นเมนูผักรวมที่เราเก็บมา อยู่เหนือแล้วต้องได้กินเมนูไข่ป่าม ยิ่งอากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้นะครับ จะบอกว่าเข้ากันมากๆ ปิดท้ายเป็นขนมศิลาอ่อน โดยช่วงเช้าก็ขอตัวไปทานข้าวกันก่อนครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายมีกิจกรรมอีกเยอะ พอทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่วงที่ผมมาเป็นช่วงเทศกาลลอยกระทง โดยชาวบ้านทุกคนก็จะรวมตัวเตรียมงานกัน ไฮไลท์ของที่นี่นะครับก็จะเป็นการทำตุงไว้สำหรับประดับตกแต่ง รวมถึงโคมแขวน ซึ่งเป็นประเพณีของภาคเหนือ โดยโคมของที่นี่นะครับก็จะทำมาจากไม้ไผ่นำมาจักสานเป็นโครง ตกแต่งด้วยกระดาษสา เดินขอบด้วยลวดลายฉลุ เป็นเอกลักษณ์ของภาคเหนือ โคมนี้ก็จะนำมาตกแต่งและจำหน่าย ที่นี่ก็จะนิยมนำไปแขวนในวันสำคัญต่างๆของภาคเหนือ พอนำไปแขวนรวมกันเยอะๆ จะบอกว่าสีสันสวยมากๆเลยครับ ทุกคนต้องได้มาเห็นกับตา และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทุกคนมาแล้วต้องได้ทำ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทุกคนว่างๆ ก็จะมารวมตัวกันทำกระเป๋าเครื่องใช้จากผักตบชวา บอกได้เลยครับว่าออเดอร์แทบจะส่งไม่ทัน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายได้เสริมของชาวบ้าน ส่วนผักตบชวาก็จะได้จากแหล่งน้ำกว๊านพะเยา ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัด และยังเป็นแหล่งน้ำสำคัญที่ชาวบ้านที่นี่ใช้ทำมาหากิน โดยผักตบชวาที่ชาวบ้านไปตัดมา ก็จะนำมาตากแห้ง จากนั้นก็นำมาขึ้นโครง สามารถนำมาเป็นกระเป๋า เครื่องใช้ อย่างเช่นตะกร้าใส่ของก็ได้นะครับ โดยเฉพาะกระเป๋าบอกได้เลยครับว่าออเดอร์แน่นมากๆ ส่วนใครที่อยากทำก็สามารถแวะเข้ามาได้ แต่ละลวดลายก็จะปรับไปตามยุคตามสมัย ฝีมือชาวบ้านแต่ละคนบอกได้เลยครับว่าละเอียดมากๆ ก่อนจะกลับก็อย่าลืมแวะคาเฟ่ที่นี่นะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ในบ้านสวน ปักหมุดเข้ามาได้เลยครับ ที่ร้านก้อยร้อยแก้วคาเฟ่ เป็นคาเฟ่ประจำหมู่บ้าน ผมชอบที่นี่มากเลยครับ ทุกอย่างจะบอกว่าราคาสบายกระเป๋ามากๆ เครื่องดื่มแต่ละเมนูบอกได้เลยว่าเข้มข้น อากาศร้อนๆเหนื่อยๆก็อย่าลืมแวะเข้ามาเช็คอินกันนะครับ จุดสุดท้ายก็ขอแวะกราบสักการะวัดประจำหมู่บ้านกันก่อน วัดนี้ชื่อว่าวัดตุ่นใต้ เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านที่นี่ครับ และยังเป็นลานสถานที่จัดกิจกรรมต่างๆ ใครที่ได้มาก็อย่าลืมแวะเข้ามากันนะครับ ใครที่อยากจะมาเที่ยวชุมชนแบบนี้ สามารถแพลนท่องเที่ยว 2 วัน 1 คืนได้เลย ใครที่แพลนมาเที่ยวที่นี่นะครับ บอกได้เลยว่าสงบ ผ่อนคลาย ได้ทั้งพักทั้งเที่ยว แนะนำที่นี่เลยครับ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารชุมชนท่องเที่ยว OTOP Nawatwithi ที่ YouTube Nawatwithi และ Facebook OTOP Nawatwithi อย่าลืมแพลนมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ